สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นรายการค้าวันที่ 14 มกราคมนะคะ โดยโจทย์บอกว่า ส่งสินค้าให้บริษัทคริสจำกัดตามคำสั่งซื้อจากลูกค้า sale order ส่งสินค้า ครบตามจำนวน ออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0001/0003 ค่ะ ตอนนี้ก็ให้เราเข้าไปที่หน้าจอระบบโปรแกรมของเรานะคะ โดยเข้าไปที่ระบบขายค่ะ เข้า Workflow นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ใบ Invoice สินค้าค่ะ ตอนนี้จะขึ้นรายการมา 2 รายการนะคะ ก็คือ 1.1 ขายสด แล้วก็ 1.2 ขายเชื่อค่ะ ในที่นี้เราจะเลือก 1.2 คือขายเชื่อนะคะ สำนักงานใหญ่ค่ะ เล่มเอกสาร 0001 ขายเชื่อสินค้ากดโอเคค่ะ ตอนนี้จะสังเกตนะคะว่ามีรายการค้าอยู่ 2 รายการค่ะ เราจะทำรายการเพิ่มรายการให้กด F3 หรือเพิ่มนะคะ เลขที่เราจะไม่ใส่ค่ะ เลขที่อ้างอิงเราก็จะไม่ใส่ให้โปรแกรม Running อัตโนมัตินะคะ ตรงนี้เราก็จะมาที่วันที่ค่ะ เป็น 14/01/58 ค่ะ กดโอเคนะคะ ต่อมาลูกค้ารหัส ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ค่ะ ให้ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ ในที่นี้ของเราจะเป็นบริษัทคาริสกรุ๊ปนะคะ ให้เลือกที่คาริสกรุ๊ปค่ะ กดเลือกหรือ Enter นะคะ ยอดขณะนี้ 0 บาท กดโอเคค่ะ ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษีกด Yes ค่ะ ต่อมาก็จะมาที่ค้นใบเอกสารนะคะ ให้เราเปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ ระบบก็จะขึ้นมาให้เราทำการเลือกจะมีอยู่ 3 ระบบนะคะ ในที่นี้ เราจะเลือกเป็นระบบเป็นใบค่ะ กดเลือกเลยค่ะ ประเภทเอกสาร SO เราจะไม่ใส่ค่ะ ให้ลงมาที่เลขที่ภายในนะคะ ให้เราใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลขที่ภายในจะมีอยู่อันเดียวให้เราเลือกกดเลือกเลยค่ะ เมื่อทำการเสร็จแล้วให้เรากดโอเคค่ะ ตรงนี้รายการก็จะขึ้นมาให้เรา 2 รายการนะคะ ก็คือเครื่องปรับอากาศแล้วก็โคมไฟค่ะ ตรงนี้เราจะทำการลบรายการแรกออกก่อนนะคะ กดที่ F3 ลบสินค้าค่ะ เราก็จะมาที่โคมไฟของเราค่ะ ตรงนี้ให้เราไปที่จำนวนนะคะ โคมไฟจะเป็นจำนวน 2 เครื่องให้ใส่เลข 2 ค่ะ แล้วก็ Enter นะคะ โปรแกรมจะขึ้นมาให้เราตรวจสอบค่ะ เมื่อถูกต้องแล้ว ตรงนี้ก็ให้กดโอเคค่ะ ต่อไปเมื่อรายการถูกต้องแล้วก็ให้เราตรวจสอบดูค่ะ ราคาหน่วย 4,200 บาท ส่วนลดมูลค่า 8,400 บาท ให้ตรวจสอบดูมูลค่าก่อนแวตค่ะ 8,400 บาท มูลค่าแวต 588 บาท ยอดสุทธิ 8,988 บาทค่ะ เมื่อถูกต้องแล้วให้กด F10 เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ ตรงนี้รายการก็จะขึ้นมาให้เราตรวจสอบนะคะ โดยเดบิตลูกหนี้การค้าค่ะ 8,988 บาท เครดิตขายเชื่อ 8,400 บาท เครดิตภาษีขาย 588 บาทค่ะ เมื่อถูกต้องแล้วกด F10 บันทึกค่ะ ในที่นี้ระบบจะถามว่าพิมพ์หรือไม่ ในการทำจริงเราจะพิมพ์ แต่ว่าในที่นี้ขออนุญาตไม่พิมพ์เป็น no ค่ะ ระบบก็จะขึ้นมาหน้าต่อไปให้เราทำการบันทึกเพิ่ม แต่ในที่นี้เราจะไม่บันทึกแล้ว กด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ ตรงนี้รายการของเราก็สังเกตดูนะคะว่ามี 3 รายการแล้ว คือ 1 คาริสกรุ๊ป 2 โรงแรมแกรนด์จัสมินเรสซิเดนซ์ 3 คือคาริสกรุ๊ปที่เราเพิ่งจะทำรายการไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตรงนี้เราจะไม่ทำรายการใดๆเพิ่มแล้วก็ให้กด Escape ออกค่ะ กด Cancel ค่ะ ค่ะ ตรงนี้รายการค้าวันที่ 14 ของเราก็ได้ทำการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ